สวัสดีค่ะ ต่อไปอันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่า มาอ่านจดหมายข้อความที่เขาฝากถึงคุณนะคะ ในค่ำคืนนี้ ถ้าเขาช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เขาอยากเขียนจดหมายถึงคุณเนี่ย เขาจะเขียนจดหมายอะไรถึงคุณ บอกความรู้สึกอะไรหรืออยากเล่าเรื่องอะไรถึงคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเป็นแรนดอมนะคะ ว่าเขาคนนั้น เขาจะเขียนจดหมาย อะไรถึงคุณ และข้อความในนั้นมีอะไรนะคะ เดี๋ยวแพนจะอ่านขึ้นสำรับดูนะคะ ว่าตรงกับคุณไหม ถ้าตรงก็ฟังต่อไป เป็นเรื่องราวดีๆก่อนนอนนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ฟังเป็นนวนิยายไป ดูสิเขาเขียนจดหมายอะไรนะ คืนนี้เขาจะรู้สึกยังไง คิดถึงเราหรือมีอะไรอยากจะบอกเรา ซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ได้ เราเลยให้ไพ่ไปสืบให้นะคะ โอเค เดี๋ยว แพนจะสับไพ่อีกสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะตัดมาครึ่งหนึ่งและอ่าน โอเคค่ะ เราเริ่มไปกันเลยนะคะ ตอนนี้ ผมมีความ รู้สึกว่าผมเหนื่อย ผม เหนื่อยและผมก็ เบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับในตัวผม เกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ของผม ผมเลยเขียนจดหมายมาหาคุณ เพราะบางครั้งผมก็ไม่รู้สึกที่ ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้ ก็ได้แต่ระบายออกในการเขียนจดหมาย ผมอยาก จะให้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผมบ้าง อยากให้มีโชคชะตาที่ดี มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่า ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน เป็นอย่างเนี้ย เป็นอะไรที่ซ้ำๆวนเวียน แต่ทำไงได้ล่ะ มันเป็นหน้าที่ มันเป็นภาระที่ผมจะต้องรับผิดชอบ ผมก็อยากที่จะมีความสุข อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีลูก อยากจะมีความฝันเหมือนกับคนอื่นเขา แต่ทุกวันนี้ ผมก็ได้แต่ทำงาน ทำงานอยู่อย่างเงี้ย ทำโดยที่ว่า บางครั้งก็ยังคิดแต่ว่า ทำไป ทำไปทุกวัน เมื่อไหร่มันจะ มีอะไรที่ตื่นเต้นหรืออะไรที่ ทำให้ชีวิตผมมันกระปี้กระเป๋าขึ้นมาได้เนี่ย แต่ในบางครั้งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของเราอะ มันควรจะได้รับความยุติธรรมมากกว่านี้ ผมรู้นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอะ ไม่เคยได้รับความยุติธรรมหรืออะไรเลยจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ผมเองต่างหาก ที่เป็นฝ่ายที่ได้รับ อยู่อย่างเดียว แต่ผมก็ไม่ได้ว่ารู้สึกดีนะที่ผมเป็นฝ่ายรับอย่างนี้ เพียงแต่ผมน่ะ จำเป็นจะต้องเก็บความรู้สึก เก็บสิ่งดีๆอะไรต่างๆที่ผมอะ อยากจะบอกอยากจะเล่าให้คุณฟัง แต่ด้วยที่ว่า ผมอะ มองว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อม แล้วจะเป็นไปได้เหรอที่คุณน่ะ จะมาชอบผม ในขณะที่ผมอ่ะก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทำงานเก็บเงิน หาเงินเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็ทำในสิ่งที่ผมฝันเอาไว้ แต่ผมก็ยังมีความฝันนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ผมก็อยากจะมีอนาคต มีความมั่นคง เป็นคนที่ดูดีในสายตาของคุณ ผมก็ได้แต่พยายามที่จะปรับตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้น ผมเปลี่ยนตัวเองไปเยอะจากในอดีตเนี่ย ตั้งแต่ผมได้เจอคุณน่ะ แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้ มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะ ที่ทำให้ผมอ่ะ ไม่ได้มองว่าตัวเองด้อยค่า แต่จะพยายามพัฒนาตัวเองอ่ะ ให้มีค่า ให้พร้อมที่จะดูแลคุณดูแลครอบครัวได้ในอนาคต ผมก็ได้แต่นั่งรอ นั่งรอนั่งฝัน แต่ในความฝันและการรอของผมผมก็ ทำแล้วก็ทำต่อเนื่อง เพียงแต่ว่ามันยังไม่เห็น หนทางที่ว่ามันจะเป็นไปได้เหมือนดังฝัน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะต้องใช้เวลา พอสมควร บวกกับผมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างจะยาก ยากด้วยว่าเราอะอยู่ห่างไกลกัน ในด้านระยะทางก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรค แต่เอาจริงอะ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรมากมายสำหรับผมเพียงแต่ว่า บางครั้งผมอาจจะคิดเกินไป คิดมาก คิดวนเวียนอยู่ในหัวสมอง เกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วก็เกี่ยวกับความเป็นตัวของผม ว่าทำไมเวลาเราเจออะไรที่เรารู้สึกดีเนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรที่มัน ยุ่ง ไม่ใช่ยุ่ง มันลำบาก ลำบากมากกว่าคนอื่นเขาในการที่จะได้พบจะได้เจอ อยากจะได้มีความสุข มีการได้ไปเที่ยว หรือการได้พบปะกัน ผมจำได้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเริ่มจากการที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่นับจากวันนั้นน่ะ ผมก็เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆมาตลอด บางคืนผมก็นั่งภาวนานะ นั่งภาวนา นั่งขอ ให้เรื่องของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จรวมทั้งด้านการงานด้วย บางครั้ง ผมก็ท้อ ผมก็เหนื่อย ผมก็มองไปสุดขอบฟ้าไกลเลย คิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆที่เราเคยได้พูดคุยกัน เราได้ไปไหนกัน ได้ไปกินข้าวด้วยกัน ได้ไปเที่ยวกัน ถึงแม้ว่า มันเป็นระยะเวลาสั้นๆก็เถอะ แต่มันมีค่าและมันเป็นความทรงจำดีๆสำหรับผมนะ เวลาที่ผมว่างเนี่ย ผมชอบอยู่คนเดียว และบางครั้งคิดไปคิดมาก็เหมือนกับวนลูปกลับมาที่เก่า ก็ยังคง มีความรู้สึก คิดถึงเสียดาย อยากให้โอกาสเก่ากลับมาได้มีการพบปะพบเจอกัน ผมก็ได้แต่ ภาวนาแล้วก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้น ทำงานเก็บเงิน เพราะอะไร เพราะผม มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงที่ร่าเริง เป็นผู้หญิงที่มีความสดใสในตัวเอง เป็นผู้หญิงที่กล้าที่จะเผชิญอะไรต่างๆ โดยไม่กลัว เป็นผู้หญิงที่ผมมองว่า คุณเป็นคนที่เด่นน่ะ คนที่อยู่สูงกว่าผมอ่ะ เหมือนกับบางครั้งคุณก็ไม่ได้ทำตัว สูงหรืออะไรที่อยากจะเด่น เพียงแต่ว่า สิ่งต่างๆเนี่ย มาทำให้ตัวคุณเด่นขึ้นมากว่าใครๆอ่ะ จนบางครั้งอ่ะ ผมต้องใส่หน้ากากปิดซ่อนความรู้สึกเกี่ยวกับคุณ เพราะคุณน่ะดูดีดูดีมาก ผมไม่มั่นใจในตัวผมมากกว่า ทุกวันนี้การงานของผมมันก็ มีปัญหาวุ่นวายทั้งวัน พอเสร็จงานนู้นก็มีงานนี้ขึ้นมา ปัญหาต่างๆก็ตามมาเรื่อยๆ แก้เสร็จวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีก เป็น เกี่ยวกับว่างานของผมอ่ะ มันไม่สามารถที่จะ ทราบได้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอด จนบางครั้งอ่ะ ผมก็เกิดความกังวล บางคืน ก็นอนไม่หลับ กลัวไปสารพัด กลัวว่าคุณอ่ะ จะมีใครแล้วหรือยัง หรือถ้าเกิด ผมยังไม่มีความสำเร็จมันนาน ระหว่างนั้นจะมีใครอ่ะ ที่เขามีความพร้อมอ่ะ ที่สามารถที่จะดูแลคุณได้เนี่ย ได้เป็นเจ้าของคุณไปก่อนน่ะ ผมก็ กังวล เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็คนชอบนี่จะให้ทำไงได้ แต่ทุกครั้งอ่ะ ผมก็นึกถึงคุณแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า คุณคงมีความมั่นคงพอสมควร คุณก็ไม่ใช่คนที่จะอ่อนไหวอะไรง่ายๆ คุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มองคนออก และคุณก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆ ในบางครั้งผมมองเหมือนกับคุณน่ะมีเวทมนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มาทำให้ผมอ่ะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงคุณตลอดเวลา บางครั้งผมก็เบื่อนะ เบื่อกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ ไอ้สิ่งที่ผมเจอ ผมทำอยู่ทุกวันเนี้ย ผมก็นึกถึง แต่คุณนั่นแหละ อยากที่จะไปพบ อยากที่จะไปเจอ บางครั้งก็ นอน ไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ เพราะว่าคิดไปคิดมาแล้วมันสับสนแล้วมันก็ดูว่า มันคงจะยากนะ ด้วยอุปสรรคอะไรต่างๆ แต่ถึงยังไงอ่ะ คุณก็เป็นที่หนึ่งในใจผมนะ คุณเป็น The Empress อ่ะ เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นแม่ และเป็นผู้หญิงที่พร้อม ที่สำคัญอ่ะ ลึกๆ ซึ่งผมไม่เคยบอกกับใคร และผมก็เพิ่งจะรู้สึกได้ว่า คุณน่ะเหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกผม เนี่ยแหละ คือจดหมาย ที่ผมอยากจะเขียนระบายออกมา แต่ตรงนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับผม แต่ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง ที่ผมรู้สึกกับคุณ มันพัฒนามาเรื่อยๆ จากความเป็นเพื่อนจนถึงทุกวันนี้ ผมได้รู้กับตัวเองแล้วว่า ผมรู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อน แล้วก็ คุณเป็นคนที่ผม มีความรู้สึกมากกว่าทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผม สำหรับคืนนี้ผมขอจบจดหมายแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ จบแล้วสำหรับจดหมายของเขาที่เขียนถึงคุณในค่ำคืนนี้นะคะโอ้ยลิ้นพันกัน ยังไงซะก็ขอให้ รับพลังงานดีๆไปนะคะ ก็ถ้าเกิดถูกอกถูกใจยังไงก็ฟัง รับ energy ดีๆไปนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปในค่ำคืนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ